ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สำหรับเช้านี้วันที่ 13 พฤษภา นะครับ 66 ผมจะมารีวิวอัปเดตทุเรียนที่ปลูกครบ 3 เดือนกับ 15 วัน ก็คือ 3 เดือนครึ่งนั่นเองนะครับ ว่าเป็นอาการแบบไหนอย่างไรนะครับ ดูโคกนะครับ สัปดาห์ที่แล้วผมตัดหญ้าไปแล้วนะครับเนี่ยขึ้นเร็วมากนะครับ เนื่องจากว่าฝนลงอยู่ 2 วันนะครับ2 ครั้ง2 ครั้งหนักๆแล้วก็2 ครั้ง รินปล่อยๆนะครับ ก็ ดีใจขึ้นมานะครับ เพราะว่าความชื้นสัมผัสก็ดีในเรื่องของการลด ให้น้ำก็ดีนะครับ ก็จะลดภาระของเราลงไปนะครับ ก็มีการประหยัดทั้งน้ำและไฟอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนทุเรียนที่ผมปลูกในโซนนี้นะครับ ลงคลิปไป อยู่เรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ทราบนะครับ ว่า 3 เดือนครึ่งนะครับ วันนี้เป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ยอดก็ออกประมาณนี้ครับ เพราะ ที่ออกนั้นนะครับ ยอดที่แทงในช่วงที่แดดจัดนะครับ 41 องศานะครับเนี่ยประมาณนี้ เป็นหมอนทองนะครับมาดูต้น นี้เรื่อยๆนะครับ ต้นนี้นะครับก็เช่นกันออกลง คลิปไปหลายครั้งนะครับ ก็จะเล็กๆประมาณนี้นะครับ ก็ ส่วนที่แทงอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับใบแก่ๆพวกนี้นะครับ อย่างเป็นกบชายน้ำก็มีเหลืองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเข็มปุ๋ยนะครับ ตัวนี้ที่ผมทำคลิปไปนะครับ ที่ว่าผมโรยใส่ปุ๋ยนะครับ บริเวณ รอบๆทรงพุ่มนะครับ อย่างสมมุติว่าเราใส่ตรงนี้นะครับ633ผมใส่1ช้อนชาโรยไปพอสปริงเกอร์ตัวนี้มันยิงนะครับ มันมีโคกมันเอียงมาทางนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ยังได้รับ ฝั่งนี้ก็ยังน้ำก็ยังพัดพาเข้ารากนะครับ ก็ทำให้ ใบไหม้นะครับ เพราะฉะนั้นรากมันจะเดินยากนะครับ ในเรื่องของในการให้ปุ๋ย ที่จะให้นะครับ ผมทำคลิปไปว่าเดือนที่1ควรให้อินทรีย์นะครับ แต่เดือนที่1ที่ผมทำคลิปตรงนี้ผมใช้633นะครับ อินทรีย์เคมี มันก็เลยมีปัญหานิดนึงนะครับ แล้วมันเป็นช่วงฤดูร้อนด้วยนะครับ40 องศาทุกวันนะครับ แล้วก็บังเอิญน้ำผมไม่พอนะครับ <laughs> บ่อน้ำแห้งนะครับ ก็เลยมีปัญหาลด <coughs> คือลดน้ำไม่ถึงผมเลยใช้สายยางช่วยนะครับ มันก็เลยมีปัญหาในเรื่องของการลดน้ำของทุเรียนใหม่นะครับ แต่ที่เหลืองๆตัวนี้นะครับ ที่เหลืองๆตัวนี้เป็นเพราะอะไรผมตัดหญ้าครับเนี่ยมัน โดนเส้นเอ็นเบี่ยงไปขาดนะครับท่อลำเลียงน้ำท่อลำเลียงอาหารครึ่งหนึ่งนะครับ มันขาดไป มันก็เหลือเฉพาะด้านหลังเขานะครับเป็นท่อลำเลียงน้ำอาหารมันก็เลยเหลืองอาหารขึ้นไม่พอก็ต้องรอให้เขาห่อหุ้มตัวนี้นิดหนึ่งนะครับผมใช้ ยาลามาทาแล้วนะครับก็คาดว่าน่าจะไม่เป็นเชื้อรานะครับ ไปดูอีกต้นที่ข้างๆนี้นะครับก็แตกยอดดีในเมื่อเขาได้น้ำฝนนะครับเนี่ยมันก็จะเริ่มแตกนะครับ ก็บังเอิญมันแตกมาได้ประมาณ2สัปดาห์แล้วนะครับมันเริ่มจะเป็นใบอ่อนแล้วมันเป็นช่วงที่แดดจัดครับ มันก็จะเป็นยอดที่ไม่ ใหญ่นะครับ นี่คือทุเรียนต้นใหญ่นะครับที่ซื้อมาต้นละ500 บาทนะครับนี่ ประมาณนี้ ก็จะเป็นใบเล็กอย่างนี้แหละครับเพราะว่าทั้งขาดน้ำด้วยนะครับแล้ว อากาศร้อนจัดด้วยนะครับ ต้นนี้ก็เช่นกัน ที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะของเค็มปุ๋ยทั้งสิ้นนะครับ แล้วใบแก่มันก็จะร่วงนะครับจับนิดเดียวก็ร่วงนะครับพอมันร่วงมันก็จะแทงใบใหม่ออกมาเพียงแต่ให้น้ำให้มากนะครับวิธีแก้ก็คือ ถ้าไม่เอาหน้าดินออกนะครับถ้าไม่เอาหน้าดินออกก็ราดน้ำให้มากๆนะครับเพื่อให้ พวกสารเคมีนะครับพวกสารเคมีมันเจือจางหรือมัน หายไปนะครับ มันก็เริ่มแทงแต่ตอนนี้ก็แทงในช่วงของเค็มปุ๋ยด้วยแทงในช่วงของ ความร้อนจัดด้วย นะครับแต่ตอนนี้เข้าสู่สภาวะที่โอเคแล้วนะครับปกติแล้วเพราะว่ามีฝนลงอยู่ปล่อยๆผมมาดูต้นนี้ที่ผมทำคลิปไปเพื่อนสมาชิกอยากจะทราบว่า เข้าฝั่งนี้ อยากทราบว่าที่อาการทุเรียนขาดน้ำนะครับหลังจากที่ ขาดน้ำพอมันมีน้ำแล้วอาการเป็นยังไงนะครับ ขาดน้ำที่ผมทำไปเป็นใบเล็กใบห่อนะครับใบห่อคราวนี้เขาก็จะเริ่มที่จะเดินยอดใหม่นะครับ ใบพวกนี้จะแก้ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องพยายามที่จะแก้นะครับไม่ว่าจะเป็น สาหร่ายทะเลอะมิโนนู่นนี่นั่นนะครับมันจะแก้ไม่ได้เพราะว่าใบมัน ถ้าเราไป ฉีดอาหารรองเสริมเนี่ยไปเจอธาตุแมกนีเซียมใบพวกนี้ยิ่งแก่เร็วนะครับยิ่งแก่เร็วพอยิ่งแก่เร็วปุ๊บเนี่ยมันทำให้ใบมันก็มีประมาณนี้แหละครับไม่สามารถที่จะยืดใบยาวใบกว้างได้มากกว่านี้นะครับมันเป็นช่วงจังหวะของดินฟ้าอากาศด้วยนะครับเป็นช่วงของน้ำที่เราให้มันไม่เพียงพอด้วยนะครับระบบรากทางรากเขาร้อนนะครับพอร้อนมันก็จะ ใบเล็กใบแคบประมาณนี้ก็รอรอบใบใหม่นะครับอย่างต้นนี้นะครับ พอได้น้ำฝนเห็นไหมมันจะเริ่มแตกใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นอาการเค็มปุ๋ยนะครับไม่ใช่ลานะครับตัวนี้ ต้นนี้นะครับ เริ่มแทงเห็นไหมครับตัวที่แทงออกก่อนมันจะห่อที่ผมทำคลิปไปนะครับมันก็จะห่อเป็นสภาพเหมือนเดิมนะครับมันก็จะแกะมันก็จะร่วงไปแต่มันก็จะแทงยอดใหม่ออกมานะครับ พอได้ มีความชื้นขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งมันจะแทงนะครับประมาณนี้สิ่งที่จะช่วยเสริมเติมก็ คงจะเป็นฮิวมิกนะครับอาศัยฮิวมิกนะครับผสมสาร เร่งรากก็ได้นะครับอาจจะเป็น B1 ก็ได้นะครับหรือ ใช้ตัวอื่นก็ได้ที่เป็นสารเร่งรากผสมรวมกันแล้วก็ราดนะครับเนี่ยผมก็กะว่าจะราดอยู่นะครับสำหรับเช้านี้ว่างๆซึ่งเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับก็อีก1วันก็จะถึงวันเลือกตั้งอย่างนี้เป็นต้น มาดูโคกฝั่งนี้นะครับ ต้นทุเรียนนะครับ ถ้าต้นเล็กนะครับถ้าต้นเล็กไปเจอต้นที่สมบูรณ์ก็สมบูรณ์เดินได้ถ้าต้นที่ไม่สมบูรณ์มันก็จะเกิดอาการเช่นกันนะครับ อันนี้ผมฉีดยานะครับฉีดยาเพลี้ยนะครับ เนี่ยวันวานเนี่ยผมฉีดยา เพลี้ย ใบมันก็จะดูค่อนข้างที่จะพอสัมผัสดูมันจะแข็งนิดนึงนะครับจะแข็งแข็งนิดนึงแต่ยอดยังเดินอยู่นะครับมันยังเป็นต้นเล็กถ้าต้นเล็กมันจะโต มันถอดยอดก็จริงแต่มันจะโตช้านิดนึงนะครับ ซึ่งไม่เหมือนต้นประมาณสัก60เซนจะพอดีนะครับจะ60เซนพอดี ผมมาดูต้นฝั่งนี้ ต้นฝั่งนี้นะครับการแทงใบนะครับ เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับต้นนี้พันธุ์พื้นเมือง ผมได้ ประสบการณ์นิดนึงที่จะแชร์เพื่อนสมาชิกเดี๋ยวผมจะไปดูต้นที่มันชัดเจนมากกว่านี้ครับเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับเป็นหลงลับแลแล้วผมฉีดนะครับ ฉีดฮอร์โมน อาทิตย์หนึ่งพอถัดมา1สัปดาห์ผมมาฉีดยาเพลี้ยนะครับดูอาการมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาสำหรับพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่มันชัดๆครับ นี่ครับเพื่อนสมาชิกโดยภาพรวม ผมฉีดยาเพลี้ยไปนะครับ แต่ผมไม่ได้มันมีหลายยี่ห้อผมเวียนไปเรื่อยนะครับ บังเอิญนะครับมาเจอขวดที่มันไม่ใช่ยาเย็นนะครับมันเกิดปัญหาสำหรับโดนใบอ่อนนะครับเพื่อนสมาชิกดูมันจะออกลวกๆนะครับ มันจะออกลวกๆครับ แต่ทุเรียนที่เป็นหมอนทองไม่เป็นผมก็งงนะครับแต่ถ้าเป็นต้นของ กบชายน้ำกบพิกุล หรือว่าจะเป็น หลงลับแลซึ่งมันเป็นพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยเมื่อคู่ก็เห็นมา มีใบค่อนข้างเปื่อยๆนะครับเนี่ย ผมฉีดยาเพลี้ยนะครับ ผมเห็นมัน มีใบบิดงออยู่กับต้น เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งน่าจะเป็นต้นนี้อยู่กับ ของหมอนทองนะครับเนี่ยประมาณนี้ ผมเห็นใบอ่อนมันบิดนะครับบิดงอ แล้วก็เห็นยอดไม่เดินนะครับพวกนี้ ผมก็เลยเอายาเพลี้ยมาฉีดนะครับ แต่ลืมดูรายละเอียดว่ามันเป็นยาร้อนยาเย็นแต่เป็นถ้าเป็นพันหมอนทองมันจะไม่เป็นนะครับเพื่อนสมาชิกถ้าพันหมอนทองนะครับอย่างต้นนี้นะครับมันเป็นเชื้อราพอเป็นเชื้อรานะครับที่เห็นสภาพดำๆเป็นเชื้อรามาก่อนนะครับตัวนี้ก็เช่นกันแต่มันยังไม่ร่วงนะครับมันก็เลยแทงยอดใหม่นะครับเพื่อนสมาชิกดูอย่างตรงนี้นะครับถ้ายอดมันเป็นลักษณะแบบนี้มันก็ คือเกิดจากเชื้อรามาก่อนนะครับพอมาเป็นเชื้อราปุ๊บยอดเขาก็จะร่วนอย่างนี้แหละนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆกันผมทำคลิปไปแล้วระหว่างเป็นเชื้อราหรือเพลี้ยลงนะครับมัน จะต่างกันนะครับสังเกตที่ใบนะครับสังเกตที่ใบเนี่ยของผมจะเป็นใบจุดๆอย่างนี้นะครับเป็นเชื้อรา ก็ระงับทั้งทางใบนะครับแล้วก็ราดทั้งทางโคนนะครับด้วยยาหลายๆตัวสลับกันไปนะครับตอนนี้ก็ เชื้อราไม่มีแล้วนะครับแต่ว่ายอดเดิมเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ คือมันจะไม่เดินนะครับมันก็จะร่วงหล่นไปมันจึงมาแตกยอดตัวนี้ใหม่นะครับ แตกยอดด้านข้างขึ้นมาแทนแล้วใบแก่พวกนี้ก็จะร่วงครับเนี่ยตามกาลเวลาของมันมันก็จะแทงยอดใหม่ออกมาแทนนะครับเนี่ยเยอะเลยที่มันแทงยอดใหม่นะครับส่วนมากก็จะเป็นยอดใหม่ครับยอดใหม่ก็แทงได้ประมาณสัก2สัปดาห์ ประมาณ2สัปดาห์10คือไม่เกิน20วันครับยอดประมาณนี้นะครับเท่าที่สังเกตดูมันก็จะเริ่มใบก็จะเริ่มขยายใหญ่แต่ที่20วันย้อนหลังมันยังเป็นอากาศที่ร้อนจัดช่วงที่ก็เป็นใบดาบใบ ที่ก็เป็นยอดผลิแดงนะครับใบมันก็เลยเล็กนะครับก็ไม่เป็นไรก็รอรอบอีกใบหนึ่งนะครับก็มันก็จะเริ่มใหญ่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น หลงลับแลนะครับ หลงลับแล ที่นำมาปลูกใหม่3เดือนกับ อีก15วันนะครับ3เดือนครึ่งนั่นเองนะครับเนี่ยก็จะโอเคอยู่แต่ถามว่าต้นนี้นะครับใบมันแทงออกมานะครับก็มีแมลงกินก็ไม่เป็นไรเพราะมันอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่มันอาจจะมีแมลงก็ปล่อยได้ ก็ปล่อยเขานะครับเราก็ฉีดนั่นแหละครับแต่ก็พอรับได้นะครับ มันไม่ได้กินทุกยอดไม่ได้กินทุกต้นนะครับก็มีเพียงต้นนี้ถามว่าต้นนี้เอ๊ะทำไมมันใบใหญ่เพราะมันอยู่ที่ร่มครับอย่างที่ผมทำคลิปไปหลายคลิปแล้ว พอมันอยู่ในร่มในช่วงของมีนาเมษามันไม่ร้อนจัดครับแล้วพืชมันก็เหมือนกับอยู่ ในสแลนเขาอยู่ในโรงเพาะนะครับใบมันก็จะใหญ่นะครับก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เริ่มใบที่จะโอเคขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมครับ ใบมันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นพอเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ พอที่ถ้ามันถอดยอดในช่วงของฤดูร้อนน่ะมันจะค่อนข้างใบเล็กใบแคบนะครับก็มีประมาณนี้ในส่วนที่จะอัปเดตให้เพื่อนสมาชิก กรณีที่เป็นต้นพันธุ์เป็นกิ่งพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ควรระวังในเรื่องของการฉีดยานะครับ ผสมถังเดียวนะครับผสมถังเดียวฉีดทั้งสวนบางทีก็ไปเจอใบอ่อนของพันธุ์พื้นเมือง นะครับผมดูแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่โอเท่าไหร่ถ้าเราผสม เหมือนกันกับหมอนทองนะครับมันก็จะดูแลเหมือนกับจะต้อง หนึ่งระวังยานะครับระวังยาสองอย่าฉีด โชกมากเกินไปนะครับอาจจะเผินๆได้ ยิงผิวเผินใช้ฝอยที่สุดเท่าที่จะฝอยได้นะครับมันก็จะลดการปัญหาที่ไปสารเคมีไปตกค้างที่ใบนะครับทำให้ใบยุบใบเหี่ยวนะครับก็ประมาณนั้น ก็คงมีประมาณเท่านี้ที่จะแชร์เพื่อนสมาชิก3เดือนเศษๆนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับใบก็เริ่มที่จะแทงยอดออกมานะครับรับฤดูฝนก็รออีกรอบใบหนึ่งครับแล้วผมจะทำให้ใบใหญ่กว่านี้นะครับก็รอให้ช่วงใบนี้มันออกมาช่วงเมษาพอดีนะครับ40 41 องศาทุกวันนะครับคนก็ยังลำบากแล้วเขามายืนอยู่ทั้งวันนะครับก็น่าเห็นใจนะครับในเรื่องของระบบรากนะครับ ก็ส่วนที่จะ เพิ่มเติมก็คงจะใช้ฮิวมิกราดนะครับใช้ฮิวมิกแล้วถ้า อยากจะฉีดนะครับถ้าระยะห่างประมาณ2อาทิตย์ก็ใช้สาหร่ายทะเลและอะมิโนเสริมเติมเข้าไปนะครับอาจจะขยายได้ไม่มากก็น้อยขยับขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับก็บวกกับอาหารรองเสริมด้วยส่วนยาลาก็ไม่มีอะไรนะครับช่วงนี้ ฤดูอย่างนี้ฝนพึ่งลงอย่างนี้นะครับเชื้อราก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับก็ยังไม่ต้องฉีดไม่ต้องใช้ก็ได้ก็จะสิ้นเปลืองเปล่าๆนะครับก็นานๆครั้งอาจจะใช้ถ้าเป็นฤดูนี้นะครับอาจจะเป็นของถ้ามีไตรโคโดมาก็ราดทางรากไว้ก็ได้นะครับก็เป็นการ ป้องกันอย่างหนึ่งแต่ถ้าเป็น ยาเชื้อราที่เราซื้อมาเพื่อกำจัดนะครับถ้ามันยังไม่เป็นก็ไม่ต้องฉีดนะครับมันจะทำให้ใบแข็งมันจะทำให้ใบกรอบมันจะทำให้ใบกระด้างนะครับก็ประมาณนั้นก็ไม่ต้องฉีดนะครับก็อาศัย เป็น เชื้อราหรือ BS หรือ ในเรื่องของ ไตรโคโดมานะครับราดทางดินแทนนะครับเพื่อป้องกัน ถ้าเป็นเมทาเล็กซิลนะครับถ้าเป็นเมทาเล็กซิลผมเคยใส่นะครับใบมันจะยุบยุบนิดนึงนะครับใบมันจะสลดอยู่ประมาณสักวันหนึ่งนะครับเมทาเล็กซิลมันเหมือนกับเป็น มันมีความร้อนในตัวก็คือถ้าราดลงไปที่รากนะครับมันเหมือนกับเขาไปไล่ความชื้นออกจากรากมันเหมือนกับทุเรียนขาดน้ำไปดูคลิปเดิมนะครับผมทำอาการใบสลดจากการราดยาเชื้อราลงไปนะครับผม ทดลองหลายๆยี่ห้อแล้วนะครับแต่มันไม่ตายนะครับมันไม่ตายมันจะสลดอยู่สักวัน2วันไม่เกิน2วันพอราดน้ำไป ยิงน้ำไปเป็นแล้วมันก็จะเป็นปกติในวันถัดมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ไม่จำเป็นก็คือยังไม่แนะนำให้ฉีดทางใบนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ต้องฉีดถ้าไม่จำเป็นนะครับ ก็เป็นอาหารรองเสริมนะครับ ถ้าเป็นทุเรียนเล็กก็ให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ หรือปุ๋ยอินทรีย์เคมีตามที่คลิปเดิมที่ผมแนะนำไป ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ที่จะ พูดคุยสำหรับเพื่อนสมาชิก แล้วก็อัปเดตทุเรียน 3 เดือน ครึ่งนะครับ 3 เดือนกับ 15 วัน ให้สมาชิกได้รับทราบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ